และที่สำคัญค่ะ คืออยากสร้างอนาคตไปด้วยกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวทิพพรมีตาดค่ะ ชื่อเล่นชื่อหมิวค่ะ อายุ 32 ปีค่ะ คบกับแฟนมา 2 ปีแล้วค่ะ ที่ตัดสินใจมาเรียนที่ thecare นะคะ คือวันนั้นนอนเล่นโทรศัพท์อยู่เล่นไปเล่นมาก็เห็นเพจของครูปุยฝ้ายเด้งขึ้น ก็เลยตัดสินใจแล้วก็ถามแฟนว่าขอเรียนที่นี่ได้ไหม ขอเรียนที่นี่ได้ไหม คืออยากเรียน แล้วก็อยากจะแบบว่าอยากมีอนาคตที่ดีขึ้นนะคะ
อยู่ใกล้บ้านครับ ง่ายๆครับเดินทางง่ายครับ
จบไปค่ะอยากดูแลผู้สูงอายุก็ได้ เด็กก็ได้ค่ะ